วันที่ 7 มีนาคม 2567 กลุ่มบริหารงานบุคคลนำโดยดร.ณัฐินันท์ พรามสังรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี พร้อมด้วยนางเพชรรัตน์สุขปลั่งผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และบุคลากรกลุ่มบริหารงานบุคคล ดำเนินการจัดทำโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อม 7 ส Big Cleaning Day และการจัดการขยะภายในสำนักงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากร และเพิ่มคุณภาพงานบริการให้มีมาตรฐานรวมทั้งช่วยพัฒนาจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน และเพื่อให้การบริหารจัดการในการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณอาคารและพื้นที่โดยรอบอาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี
Rich Remix.
Mambo like a crazy
Rich Remix.
Mambo like a crazy.